สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Garage วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับสุดยอดไฮเปอร์คาร์จากอิตาลีที่เป็นผลงานศิลปะบนล้อ ซึ่งผสมผสานระหว่างความเร็วและความหรูหราได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด นั่นก็คือ Pagani Huayra รุ่นปี 2025 รถที่เป็นสัญลักษณ์ของความหลงใหลในวิศวกรรมและความประณีตในทุกจุด Pagani เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อว่าไม่เพียงแค่สร้างรถยนต์ แต่สร้างงานศิลปะที่สามารถเคลื่อนไหวได้ และ Huayra ปี 2025 คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของแนวคิดนั้น Pagani Huayra ปี 2025 มาพร้อมการออกแบบที่สวยงามไร้ที่ติ เส้นสายตัวถังดูมีชีวิตชีวาและมีเอกลักษณ์เฉพาะในแบบของ Pagani ทุกส่วนของรถถูกสร้างขึ้นด้วยมือโดยช่างฝีมือระดับสูงในอิตาลี ตัวถังผลิตจากวัสดุคาร์โบไทเทเนียมที่ Pagani พัฒนาขึ้นเอง ซึ่งเป็นการผสมระหว่างคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียม เพื่อให้ได้ความแข็งแรงสูงสุดแต่น้ำหนักเบาอย่างเหลือเชื่อ น้ำหนักรวมของรถเพียงประมาณ 1,360 กิโลกรัม ซึ่งทำให้มันเป็นหนึ่งในไฮเปอร์คาร์ที่เบาที่สุดในโลก เครื่องยนต์ของ Pagani Huayra 2025 ยังคงเป็นหัวใจสำคัญที่สร้างชื่อให้กับค่ายนี้ ใช้เครื่องยนต์ V12 ขนาด 6.0 ลิตรทวินเทอร์โบที่พัฒนาโดย Mercedes AMG ให้พลังสูงสุดถึงกว่า 850 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลกว่า 1,100 นิวตันเมตร การส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดจาก Xtrac ที่ได้รับการปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวล การตอบสนองของเครื่องยนต์เฉียบคมและมีแรงดึงต่อเนื่องตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบสูง เสียงเครื่องยนต์ V12 ที่ถูกปรับแต่งอย่างพิถีพิถันให้ทั้งดุดันและมีเอกลักษณ์ ทำให้ทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งจะรู้สึกถึงพลังที่แท้จริงของ Pagani Pagani ไม่เพียงแต่เน้นเรื่องความแรงแต่ยังใส่ใจในรายละเอียดทุกจุดขององค์การขับขี่ ระบบช่วงล่างของ Huayra ใช้เทคโนโลยีจากสนามแข่งมีระบบปรับระดับอัตโนมัติที่ช่วยให้การทรงตัวดีเยี่ยมในทุกความเร็ว และสามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้หลากหลายตามสภาพถนน ระบบ Aerodynamic Active เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่โดดเด่น เพราะสามารถปรับปีกหน้าและหลังเพื่อสร้างแรงกดในความเร็วสูง และลดแรงต้านเมื่อขับทางตรงได้อย่างชาญฉลาด ระบบเบรกของ Pagani Huayra 2025 ใช้ดิสเบรกคาร์บอนเซรามิกจาก Brembo ซึ่งให้ประสิทธิภาพการหยุดรถในระดับสูงสุด แม้ขับด้วยความเร็วเกิน 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังคงมั่นใจได้ ระบบ ABS และการกระจายน้ำหนักเบรกถูกปรับให้ทำงานสัมพันธ์กับช่วงล่างและแรงกดอากาศ ทำให้การเบรกในทุกสถานการณ์เป็นไปอย่างมั่นคงและปลอดภัย เมื่อมองเข้าไปในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราเหนือระดับและความใส่ใจในรายละเอียดทุกตารางนิ้ว ภายในของ Huayra ถูกสร้างขึ้นด้วยมือทั้งหมดใช้วัสดุชั้นสูงอย่างหนังแท้ไทเทเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์อย่างลงตัวพวงมาลัยออกแบบในสไตล์คลาสสิกแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี มีปุ่มควบคุมฟังก์ชันหลักครบถ้วน เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้เย็บด้วยมือให้ความรู้สึกหรูหราและกระชับในเวลาเดียวกัน แผงหน้าปัดของ Huayra 2025 ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของ Pagani เอาไว้มาตรวัดเป็นแบบผสมระหว่างอนาล็อกและดิจิทัล ให้ความรู้สึกคลาสสิกแต่ล้ำสมัย หน้าจอกลางรองรับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมที่ Pagani พัฒนาโดยร่วมมือกับผู้ผลิตเครื่องเสียงชั้นนำ เสียงเพลงที่ได้จะชัดเจนและมีมิติเหมือนฟังในห้องคอนเสิร์ต Pagani Huayra 2025 ไม่ได้เป็นเพียงรถที่ขับเร็วแต่เป็นรถที่ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความเร้าใจและความแม่นยำมันสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 2.8 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 380 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วระดับนี้ไม่ได้มาเพียงจากกำลังเครื่องยนต์เท่านั้น แต่เกิดจากการผสมผสานของแอโรไดนามิกที่ออกแบบมาอย่างละเอียดและโครงสร้างที่เบาแต่แข็งแรงอย่างยิ่ง ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Huayra 2025 มาพร้อมระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบป้องกันลื่นไถลและกล้องรอบคันเพื่อช่วยในการขับขี่ ระบบตรวจจับแรงดันลมยาง และระบบช่วยปรับระดับช่วงล่างขณะจอดช่วยให้รถไม่กระแทกพื้นเมื่อขับผ่านพื้นที่ขรุขระ ทั้งหมดนี้ถูกติดตั้งอย่างแนบเนียนโดยไม่ทำลายดีไซน์อันสวยงามของตัวรถ Pagani ผลิตรถทุกคันด้วยความประณีตและความตั้งใจสูงสุด รถแต่ละคันถูกสร้างขึ้นตามคำสั่งของลูกค้าโดยเฉพาะ ทำให้ไม่มี Huayra คันใดที่เหมือนกัน 100% ลูกค้าสามารถเลือกวัสดุสีภายในลวดลายคาร์บอนและรายละเอียดอื่น ๆ ได้เองทั้งหมด นี่คือสิ่งที่ทำให้ Pagani ไม่ใช่เพียงรถยนต์ แต่เป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว Huayra 2025 จึงเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความเร็ว ความงามและความหรูหรา มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อแข่งขันกับใคร แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อสะท้อนความหลงใหลในศาสตร์และศิลป์ขององค์การสร้างรถยนต์ การขับ Huayra คือการสัมผัสประสบการณ์ที่ยากจะลืม ทุกครั้งที่นั่งหลังพวงมาลัยคุณจะรู้สึกได้ถึงจิตวิญญาณของวิศวกรรมอิตาเลียนที่แท้จริง สำหรับใครที่ชื่นชอบรถระดับไฮเปอร์คาร์และอยากรู้จักเทคโนโลยีใหม่ๆ จากแบรนด์ชั้นนำของโลกอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Garage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะนำเสนอรีวิวรถรุ่นใหม่ ทั้งซูเปอร์คาร์มอเตอร์ไซค์และยานยนต์สุดล้ำจากทั่ว